สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องนะโมนะคะจะมารีวิวเซตทำสไลม์ค่ะ
เซ็ตทำสไลม์ทำเสียงเบาเชียว เซ็ตทำสไลม์นะคะ ส่งมาจากร้าน บี ทู ไอ Toy นะคะ สามารถเข้าไปคลิกดูแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ เป็นเซตแบบนี้
ค่ะ น้องนะโมทนไม่ไหวแล้วอยากแกะ
อยากแกะแล้วเหรอคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่ส่งเซตทำสไลม์มาให้น้องนะโมได้ทดลองเล่นกันในวันนี้นะคะ บี ทู ไอ Toy จ้า อ่า ตอนนี้แกะออกมาหมดแล้วนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างคะน้องนะโม
อันนี้คือกาว
กาว
นี่คือ
น้ำยา
น้ำยา
น้ำยาทำสไลม์เนาะ
แล้วก็ที่คน
อ่า มีพายมาให้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็เป็นเป็นกลิ่นนะคะ
เป็นกลิ่น
องุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยแล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้
อือหือ เหมือนจะอ่านออก <laughs> ก็มีกลิ่นมาแล้วก็มีสีผสมอาหาร มีถ้วยพร้อมฝาปิดเอาไว้เก็บสไลม์นะคะ
แล้วก็ กากเพชร
มีกากเพชรสีวุ้งวิวกากเพชรสวยอะ่ะ
แล้วก็ถ้วยตวงค่ะ
แล้วก็ถ้วยตวง โอ้โห เซตนี้แถมมาทั้งหมดนี้เลยนะคะ น้ำยาทำสไลม์เขาก็ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูนี่เขามีเขาจะมีวิธีทำแถมมาในซองด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะคะ ว่าต้องทำยังไงตวงแบบไหนนะคะ ที่หนูเทกาวลงไปถ้วยไหนคะ
ถ้วยนี้
หยิบถ้วยมาให้ดูหน่อย อ่า ถ้วยเล็กสุดนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำยาเนี่ย ก็เทลงไปแค่นิดเดียวก็พอลูก เทลงไปในถ้วยตวงดูก่อนนะคะ ตอนนี้ได้น้ำยาแล้วนะคะ ก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยเล็กเนี่ยนะคะ แล้วก็เทลงไป ก็คือน้ำยาจะต้องน้อยกว่ากาวเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ นี่คุณแม่ทำตามใจนะ สูตรตามใจคนได้เลยลูก ไม่ได้ทำตามสูตรเขาเป๊ะๆนะคะ เพราะมีอะไรเราก็เติมได้นะคะ
ขอกินสตรอเบอรี่
อ่า มีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้จะใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปนะคะ
ขอดม อืมหอมมากๆเลยเหมือนโยเกิร์ต
อ่า ใส่ได้เลยค่ะ จึ๊กลงไปเลย หยดลงไปเลยลูก ตึ้งเลย นั่นแหละ แล้วสีอ่ะ สีอะไรดีนะ
น้องโมขอเลือกสีส้มค่ะ
ค่ะ เขามีตัวนี้ด้วยอ่ะ น้ำยามุก ห้ามรับประทานนะ น้ำยามุกแสดงว่าใส่ไปแล้วสไลม์จะกลายเป็นมุกเหรอ อุ้ยเท่อ่ะ อ่า หนูเลือกสีอะไรนะคะ
สีส้ม
สีส้ม โอเค
ไม่รู้จะเป็นส้มหรือว่าเหลือง
หยดลงไปเยอะกว่านี้ก็ได้นะลูกนะ ตึง เอองั้นเลย
อยากได้สี ถ้าอยากได้สีเข้มก็สีเข้มถ้าอยากได้สีอ่อนก็อ่อน
<laughs> คนให้เข้ากันนะจ๊ะ
ว้าวสีสวยอ่ะสวยมากเลยดูสิคุณแม่
อือหือ
ยืดเลย
กากเพชรที่เขามีมาให้นะคะ เป็นกากเพชรแบบเกล็ดใหญ่เลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ สวยนะ ปึ๊บ นี่ มีมาให้สามสีเลย ไม่ต้องหมดนะลูกนิดเดียว โอเค
เอาใส่ประมาณไหนก็ใส่ประมาณนั้นนะคะ
อยากเติมก็เติมได้นะคะ
อยากเติมอีก
ค่ะ
มาฟูฟิง
โอเค เดี๋ยวเราจะได้ผสมกับกากเพชรที่เหลือที่พื้น ที่พื้นโต๊ะนี้ด้วย <laughs> เข้ากันให้หมด ลามขึ้นมาหน่อย เป็นยังไงบ้าง ทำง่ายไหมจ๊ะ
ทำง่ายจ้ะ
ยืดยืดให้ดูหน่อยสิ อืม ว้าว นุ่มเลยเนาะ อือหือ ใสดีเนาะ ใสแล้วมีกากเพชรไหนกางให้ดูอีกสักรอบ <laughs> เด็กน้อย เอ้ย เด็กน้อยห้าขวบนะคะ ลองทำสไลม์ อ่ะ ทีนี้จิ้มก่อน ปั้นให้เป็นก้อนๆก่อน แล้วก็จิ้มให้เพื่อนๆฟังหน่อย ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่เนาะ อันนี้ เพราะว่าเราทำเหลวไปหน่อยนึง
แล้วก็น้องโมจะตั้งชื่อว่าสลามเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เราไปเอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังเก่าๆในบ้านมานะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงไป <laughs> สีมันเหมือนไง สไลม์เครื่องดื่มชูกำลังแต่ว่ามีกากเพชรซะด้วย เดี๋ยวเราจะให้มันยืดใส่ลงไปเนาะ ยืด
เสร็จแล้วนะคะสลามเครื่องดื่มของเราค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังเนาะ ก็เหมือนเหมือนหรือเกือบคล้าย <laughs> อยู่เหมือนกัน ไม่เหมือนกับอีตรงเราใส่กากเพชรเข้าไปนะคะ ทำยากไหมคะน้องนะโม
ไม่ยากค่ะ
เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเขาผสมมาให้เราเรียบร้อยเนาะ มีน้ำยาอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบง่ายมาก มีช้อนตวง ถ้วยตวง มีพาย มีอะไรเรียบร้อยเลย สะดวกมากนะคะ
แค่ผสมแค่นั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ บี ทู ไอ Toy ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ชื่อร้านไว้ข้างล่างตรงคำอธิบายคลิปนี้นะคะ โอเค วันนี้น้องนะโมลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปเล่นสีอื่นเนาะ
น้องโมลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามน้องโมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ
โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บายน้ำหก
<laughs>